สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะอย่าหายหลอด ทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil สนับสนุนโดย เอาฝากไว้ด้วยนะกับทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะแมนยูเต็ดเจอกับเชลซีที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดนะก่อนจะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองสองนัดนะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนั่นเองนะจ๊ะก็ไปกับเจ๊ดำ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้ราคาพิเศษเลยรีบโทรไปติดต่อสอบถามหรือว่า confirm จองที่นั่งกันได้เลยนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง ตามเบอร์ที่เห็นหน้าจอนะจ๊ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง โทรไปได้เลยนะ ควิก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 อ้าววันนี้มาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะ เกมยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนะแมนเชสเตอร์อยู่ที่เจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานะก็บุกไปเยือนที่คัมป์นูของทีมไร้ปัญหาด้านการเงินอย่างบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาแล้วก็เก็บผลเสมอมาได้แบบน่าชนะด้วย สอง ประตูต่อสองนะจ๊ะ เดี๋ยวรู้กันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะแต่สรุปผลให้ก่อนกันแล้วเผื่อใครไม่ได้ดูเมื่อคืนนี้นะบาร์ซ่าขึ้นนำไปก่อนนะจากลูกโหม่งเสาแรกนี่ตกพื้นเดเคอาเซฟไม่ทันของมาร์กอส อลอนโซนะยูไนเต็ดยิงสองประตูแซงเลยจากจากด็อกเตอร์มาคัสจังหวะก็ดีฟอร์มก็ฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรดฟอร์ด เอ็ม บี อี ยิงลูกมุมแคบแคบแบบแคบแคบเลยนะผ่านมาร์คอันเดแตสเตเกนเข้าไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะก่อนจะแซงขึ้นนำนะจากลูกทำเข้าประตูเองของจูสเดอะห้างทองกุนเด้นะจ๊ะลูกเปิดแรงๆของแรดฟอร์ดผ่านตัวบรูโน่แล้วก็ไปฉลับกุนเด้เข้าไปนั่นเองนำ สองหนึ่ง แล้วยูไนเต็ดก่อนจะมาพลาดท่าในนาทีที่เจ็ดสิบหกให้กับราฟินปู่ ราฟินยานะจ๊ะเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแล้วเป็นความฉลาดของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ตัดสินใจไม่เล่นช็อตนี้และทำให้บอลเนี่ยลอดขาราฟาเอลเดอะแชมป์โลก สองพันสิบแปด วารานผ่านดาบิดเดเฮ่เข้าไป สองสอง จบเกมแบบนี้นะจ๊ะก็ต้องกลับมาลุ้นในนัดที่สองสัปดาห์หน้านะที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดย้ำอีกรอบนะไม่มี away goal หรือกฎประตูทีมเยือนอีกต่อไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าเสมอกันอยู่ สองต่อสอง เกมที่โอลด์ แทรฟฟอร์ดจบยังไงใครชนะเข้ารอบไปเลยนั่นเองนะอ้าวทีนี้มาดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะจ๊ะไปกันที่ผู้รักษาประตูของเรากันก่อนเลยดาบิดเดเฮ่วันนี้เสียสองประตูก็จริงนะแต่ช็อตเซฟลูกยิงของอันซูฟาติรวมไปถึงช็อตเซฟอีกหลายๆช็อตเนี่ยนะในเกมถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเดเฮ่นั่นเองนะจ๊ะสองประตูที่เสียมันก็สุดความสามารถจริงๆเลยนะวันนี้เอาไปหกคะแนนเอามาดูที่แบ็คขวาอย่างอารอนเดอะแมงมุมวานบิซาก้ากันบ้างวันนี้ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏนะเกมรับเนี่ยต้องดวลกับกาบี้ the golden boy เพราะนั้นไม่แปลกที่อาจจะดูตื้อๆตันๆไปบ้างเกมรุกก็ไม่ค่อยกล้าเติมมากเพราะว่าอีกาบี้มันก็วิ่งอยู่ทางซ้ายอย่างเดียวไหนจะมีเปดรีมาเสริมรวมไปถึงจอร์ดี้อัลบาอีกคนหนึ่งนะอาจจะมีช็อตเวอร์จังหวะปล่อยบอลแล้วให้จอร์ดี้อัลบาหลุดมายิงแต่ก็ยังไปแก้ตัวล้มตัวสกัดบอลเนี่ยทำให้บอลมันน้ำหนักเบาลงเดเคอาก็เซฟได้นั่นเองก็ถือว่าโอเคละตามมาตรฐานที่มีนะเสียสองประตูของทีมก็ อืมหยวนๆแล้วกันหกคะแนนไปกันที่แบ็กซ้ายอย่างไตเรลนิวเอฟรามาลาเซียกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ตามมาตรฐานที่จะดำมองไว้ดวลกับราฟินญาไม่ใช่งานง่ายนะไหนจะมีโรนัลอาราโคอีกฝั่งนั้นก็ยังมีเฟรงกี้เดยองเติมเข้ามาอีกด้วยนะมีโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้ไปรุมกินโต๊ะอีกเอาตัวรอดมาแบบรอดตายเหมือนควายขวิดสำหรับเสือเหลืองมาเลเซีย มาลาเซียนะจ๊ะวันนี้ไปหกคะแนนอ้าวมาที่คู่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแต่จังหวะเปิดบอลแม่ช็อตบางช็อตนี่เปิดทำให้ทีมเสียผลประโยชน์ถึงขั้นเสียประตูได้เลยเพราะนั้นดูแล้ววันนี้ก็เป็นเกมที่เขาก็เอาตัวรอดได้แบบนะตามที่เราเห็นนั่นแหละแต่ก็ดีแค่ไหนแล้วที่ยูไนเต็ดตัดสินใจเลือกลุคชอแทนที่จะเป็นฮาร์รี่ มักวาร์หรือวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟไม่งั้นอาจจะหนักกว่านี้นะชอวันนี้ก็หกคะแนนเอามาที่แนวรับที่สมดุลได้เพราะผู้ชายคนนี้นะจ๊ะราฟาเอลเดอะแชมป์โลกสองพันสิบแปดวารานนั่นเองนะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโอเคละมีจังหวะช็อตพลาดลูกลอดขาประตูที่สองที่ราฟินญาเปิดเข้ามานะแต่โดยรวมคุมเกมรับได้อย่างดีสมดุลมากๆนะแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ที่ช่วยให้ทีมเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นเวลามีวารานอยู่ในสนามจะดำชื่นชอบเขามากเลยนะเจ็ดคะแนนอ้าวมาดูมิดฟิลด์ตัวกลางกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะไปกันที่เฟร็ดดินโยกันก่อนเลยก็แล้ววันนี้เอาชื่อนี้ไปก็แล้วกันจ่ายแอสซิสต์แบบ world class มากๆลูกนั้น killer pass สุดๆเบอร์สิบเจ็ดกองกลางที่ดีที่สุดในโลกไม่ใช่ควินเดอบรอยน์เดอะเกิร์ลเดอะกระเทยคือเฟร็ดดินโยคนนี้นั่นเองนะจ๊ะจะดำไม่แน่ใจว่าใครที่ไม่ได้ดูเมื่อคืนนี้นะถือว่าพลาดของดีประจำโลกเราเลยสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะไม่แน่ใจแอสซิสต์ต่อไปของเฟร็ดกับการจ่ายบอล killer pass แบบนี้กับดาวหางฮันเล่อันไหนจะมาถึงก่อนกันวันนี้เฟร็ดยอดเยี่ยมมากเลยนะ เจ็ดจุดห้า อ้าวไปต่อที่พี่บ่าวกับเสมวิโรจน์ลงมาทำให้ดีมี balance ที่ดีในแดนกลางนี่ร่อยแรงร่อยจังหู้เลยก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีจังหวะตัดบอลกาบี้แล้วหันไปมองให้เด็กมันเห็นสักหน่อยแล้วก็มาแท็กมือแท็กอกกับบารานนี่ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจให้กับทีมมีพี่บ่าวอยู่ในทีมเนี่ยอุ่นใจแม้ว่าจะมีจังหวะที่พลาดไปบ้างเสียไปบ้างแต่ภาพรวมแล้วดีกว่ากองกลางตัวรับที่เราเคยมีมาในหลายยุคหลายสมัยเลยนะพี่บ่าว เจ็ดจุดห้า อ้าวมาที่ตัวรุกกันบ้างอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยสแปนานโฟคิงกัปตันทีมของเรานะจ๊ะก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงแต่ว่าวันนี้ดูเงียบไปนิดนึงการจ่ายบอลการสร้างสรรค์เกมอาจจะดูเพลาลงไปหน่อยเพราะถูกจับมายืนทางขวาซะเยอะเนี่ยนะแต่เจ้าตัวก็ยังคงเป็นพลังงานที่ดีให้กับแดนกลางของแมนยูไนเต็ดมีดีกว่าไม่มีอันนี้เรื่องชัดเจนสำหรับเดอะยัวนั่นเองนะจ๊ะเอาไปเจ็ดคะแนนไปที่ตัวรุกฝั่งซ้ายกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะอย่างเจดอนเดอะปรับตัวซานโชนะก็กลับมาลงเล่นแล้วมั่นใจขึ้นภาษากายดูดีขึ้นมีรอยยิ้มดูมุ่งมั่นขึ้นจังหวะ pressing จังหวะไล่บอลจากมาร์คอันเดแตสเตเกนประตูบาซ่าจังหวะแย่งบอลจากจูสกวนเด้จังหวะเบียดบังกับโรนัลอาราโคดูแล้วมั่นใจขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีมากนักแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายแต่ถือว่ามั่นใจมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วมีช็อตหงุดหงิดเล็กๆตอนโดนเปลี่ยนตัวออกจะได้มาว่าหงุดหงิดประมาณนี้กำลังดีเหมือนว่าอยากเล่นต่ออะไรแบบนี้อยากหงุดหงิดมากกว่านี้นะมันจะพาให้สปิริตทีมเสียนะจ๊ะซันโชวันนี้เอาไปหก จุดห้า ไปกันที่กองหน้ากันบ้างวันนี้แทบจะยืนเป็นหน้าต่ำกับหน้าเป้าเลยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันพี่ว่าวว้าเวอย่างว้าวเวกฮอสวันนี้ลงมายืนต่ำนะคอยเก็บบอลคอยพักบอลแล้วมีจังหวะหลุดเดี่ยวไปด้วยแต่ยิงไม่เข้าซะงั้นก็ถือว่านะยกประโยชน์ไปแล้วกันได้ความขยันแล้วก็ลูกปะทะกลางอากาศทำให้แนวรุกของยูไนเต็ดไม่เสียเปรียบบาร์เซโลนามากนักนั่นเองแล้วก็ยังค้ำยังขู่ได้แล้วก็ช่วยเล่นเกมรับได้จากลูกกลางอากาศโอเคละไม่ใช่เกมที่ดีของเขาแต่ก็ยังมีประโยชน์ในรูปแบบที่หลากหลายกันไปตามสไตล์ที่เทนฮากต้องการนะวันนี้ไปหกคะแนนเอาไปกันที่กองหน้าตัวเป้าอย่างด็อกเตอร์มาคัสจังหวะก็ดีฟอร์มก็ฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี นั่นเองนะจ๊ะประตูสุดสวยของเขานะยิงเสาแรกเบียดมุมมีแค่นี้มุมมีเท่าแบบรูเข็มอ่ะมันก็ยังเอาได้เสือกเข้าไปจนได้นะผ่านมาเดตาเซเกนเข้าไปที่เสาแรกยิงคมยิงแรงยิงดียกผลประโยชน์ให้ประตูที่สองก็มาจากเขารับลูกเตะมุมเล่นสั้นมาแล้วก็เลี้ยงหลบผู้เล่นบาร์ซ่าก่อนจะเปิดยัดเข้ามาแล้วก็เป็นประตูที่สวยงามตรงนั้นนะจูห้างทองเดอะคนเด้เขาช่วยยิงให้ก็ถือว่าตามนั้นถือว่ามีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูของยูไนเต็ดอยู่ในฟอร์มที่ดีมากยิงไปแล้วยี่สิบสองประตูจากทุกรายการในปีนี้ฤดูกาลนี้เจ๊ดำตั้งเป้าไว้เริ่มกันตรงนี้นะเอาใหม่นะเมื่อคืนนี้พูดเป็นในไลฟ์แล้วสามสิบประตูในทุกรายการของแรชฟอร์ดขาดแค่แปดลูกนะเจ๊ดำจะอัดคลิปเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดขอโทษแรชฟอร์ดที่เคยปรามาสเขาไว้ว่าเป็นดาวรุ่งตลอดกาลนะจ๊ะรอได้เลยแปดประตูฉีกหน้าเจทีวะแรชฟอร์ดขอร้องนะวันนี้เอาไปแปดคะแนนอ้าวมาที่ตัวสำรองอย่างอเลฮันโดกานาชายกานาโชกันบ้างลงมาช่วงท้ายเกมก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรนะเพราะแนวรับของบาร์ซ่าเขาแข็งปึงแข็งปังแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาจะเอาประตูชัยให้ได้ทำให้แนวรุกของเราก็ต้องถอยมาเล่นเกมรับกานาโชเองก็ไม่ได้มีโอกาสมากนะในเกมนี้เอาไปหกคะแนนปิดท้ายกันที่อริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของเราจะทำให้เป็น Man of the Match เลยนะตามหลังก่อนก่อนจะกลับมาแซง สองหนึ่ง แล้วก็เกือบจะชนะหวุดหวิดด้วยนะถือว่าเป็นเกมที่เทนฮากจัดตัวผู้เล่นดีแก้เกมดีวางรูปแบบกลยุทธ์การเล่นให้กับลูกทีมได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงขุดแล้วก็ดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาให้มีแนวคิดที่ดีมี mindset ที่ดีมี attitude ทัศนคติที่ดีในการลงเล่นอยากจะเป็นผู้ชนะและมันแสดงออกมาทางภาษากายทุกคนช่วยกันเล่นเล่นซึ่งกันและกันเล่นเพื่อตาสโมสรอันนี้เทนฮากทำได้ดีมากในหกเดือนที่ผ่านมาณวันนี้จะดำเอาใจช่วยเทนฮากสุดๆถือว่าเป็นกุนซือที่ใช่ที่สุดแล้วนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาณตอนนี้นะหลังจากนี้เกิดอะไรไม่รู้ขอให้ keep แบบนี้ต่อไปฟอร์มแบบนี้ต่อไปเทนฮากน่าจะเป็นขวัญใจของแมนยูเต็ดได้ไม่ยากนะวันนี้เอาไปแปดคะแนนอ่ะและนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะกับเกมที่ยูไนเต็ดบุกเสมอบาร์เซโลนาได้ถึงคัมป์นูสองประตูต่อสองในเพลย์ออฟยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นั่นเองนะอ้าวใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนใครได้กี่คะแนนลองบอกเจ๊ดำได้เดี๋ยวเจ๊ดำเข้าไปอ่านกันแล้วกันไม่รู้จะคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่าก็แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งก็ได้สั่งเสื้อยืดกันได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศผ่านทาง ไลน์ แอด แอด Jdumofficial นี่แหละนะอย่าให้รอดนะเอาแล้วเหมือนเดิมนะมีความสุขมากๆกันแล้วกันสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนจะไปตะบันชีวิตลุยชีวิตกันต่อในต้นสัปดาห์หน้านะจ๊ะเจออะไรยากๆยิ้มหวานๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรมันต้องดีขึ้นนะขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะอย่าให้รอดนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งต่อไปส่วนวันนี้ ไปเว้ย